สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับในคลิป Vanguard Zero หากันไม่ยาวเลย ต้นเดือนนี่เรียกว่าซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกับชุด EB ทั้ง 9 ทั้ง 10 ของตัว Vanguard V เนาะก็อย่างที่บอกครับว่า เราจะทำแค่ในอันที่เราเล่น ถ้าอันไหนเราไม่ได้เล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่ามันมีเหตุผลในการทำว่าอาจจะแบบเล่นไม่คล่องหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เราก็เลยแบบอันไหนเล่นค่อยทำนะครับวันนี้เราก็จะกลับมาทำในส่วนของ clan event รอบที่โอ้โหก็รอบต้นเดือนนั่นแหละ ซึ่งมันก็จบไปแล้วแหละนะครับ เราก็เลยกลับมาทำในช่วงนี้เพราะว่ามันเพิ่งหมดในช่วงคลิปยาวของเราไปด้วย กับ clan event Genesis ครับ วันนี้เราจะทำเป็นในส่วนของ Genesis เราจะทำแค่อันเดียวด้วย ในส่วนของสาย Regalia หรือสมบัติสวรรค์เท่านั้นนะ ก็หลักๆครับมาดูกันเลยแล้วกัน หลักๆตัวเริ่มเราก็ยังใช้ตัวเริ่มของ Regalia ซึ่งเป็นตัวเริ่มใหม่ ถามว่า มันมีดีอะไร หรือมันมีดียังไงเนาะก็คือหลักๆเนี่ยตัวมันเอาตัวมันเข้า soul ได้มันเป็น soul ให้เราได้1ใบแล้ว แล้วก็เปิดการ์ด3ใบ top deck เนี่ยเอา1ใบเข้าสู่ soul แล้วก็ที่เหลือ2ใบที่ติด Regalia ไปโดนลง drop ได้ แล้วก็จั่วการ์ด1ใบนะครับคือถามว่ามันจะดียังไงพี่ไปโยนลง drop นะครับมันมีตัวเก็บจากหลุมมาใช้งานได้ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ PG PG ก็จะเป็น PG ที่เล่นกับ Regalia เลยนะเวลามันถูกถอดออกจาก soul เนี่ยนะครับเมื่อ ขออภัย counter blast 1 put เมื่อมันถูก put เมื่อมันถูกเอาเข้า soul นะครับเปิดการ์ด3ใบจาก top deck เอาใบนั้นเข้า soul แทนแล้วก็ขออภัยมันใบเดิมดีกว่านี่ปุ๊บอ่ะใบนี้มี text ใน soul ว่าถูกถอดออกจาก soul ถ้า Vanguard เราติด Regalia เนี่ยสามารถบายตัวมันเองอีกใบหนึ่งที่อยู่ในหลุมอ่ะแล้วดีดตัวมันขึ้นมือได้ คือถ้ามันมีการเกิดใช้ไปแล้วอ่ะแล้วมันมีการถอดใหม่อ่ะมันเอาขึ้นง่ายและ deck มันถอดง่ายอยู่แล้วอ่ะแต่ข้อเสียมันคือมันเล่นกับ Regalia เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเก็บหลุมเข้ากองเวลาลง ขออภัยถ้า van ติด Regalia เนี่ยเอาการ์ด3ใบที่ติดชื่อ Regalia ที่ไม่ใช่ trigger เนี่ยนะครับที่ไม่ใช่ตัวมันเองด้วยเอากลับเข้าเอาจากใน drop zone กลับเข้าใต้กองการ์ด unit นี้บวก 3,000 แล้วก็ถ้ามี Regalia หงายหน้า G zone ได้จั่วหนึ่งไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวเก็บพอๆกับตัวนี้อันนี้ของชุดที่แล้วนะ มันจะบอกว่าเมื่อจบ turn เนี่ย ถ้า Vanguard เราติด Regalia เป็นแล้วก็มีการ์ด3ใบหรือมากกว่าใน soul เนี่ย เอาการ์ดจากใน drop zone อะครับกลับเข้าที่เป็น Regalia ที่ไม่ใช่ trigger กลับเข้า deck แล้วก็จั่วแล้วก็ชาร์จ คือตัวนี้มันจะมากกว่าเรื่องจั่วชาร์จแต่ตัวนั้นนะ มันจะได้แค่จั่วอย่างเดียวนะครับ คือ2ตัวนี้ง่ายๆว่ามันได้เก็บของทั้งคู่ เราก็เลยใส่เป็น6ใบยิงใส่มากกว่านี้ก็ได้ แล้วก็มีตัวเหมือนตัวทิ้งไต้นะครับของ Regalia ทั้งหมดจะประมาณนี้คือ PG 4ที่เหลือยัง3 3 3ไป manage เอาเองก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องแบบสูตรนี้เป๊ะๆก็ได้ ต่อมาครับเกรด2เกรด2เนี่ยหลักๆในชุดมันจะมีแค่2ใบนี้ จะมีแค่ตัวเมื่อตีบวก 3,000 นะครับก็คือจริงๆตัวมันลงมาถ้า Vanguard เราเป็นเกรด3หรือมากกว่าติดชื่อ Regalia ปุ๊บจั่วการ์ด1ใบแล้วก็เอาการ์ดที่ติด Regalia จากใน drop 2ใบเก็บได้นะครับก็จริงๆมันต้องเขา1อ่ะตัวนี้มันเป็นตัวที่เสีย blast พอสมควรแต่ว่าเวลา van เราโจมตีมันจะบวก 3,000 ถ้าเล่นคู่กับมิโนวามิโนวาจะตี2ทีมันจะบวกเป็น 6,000 มันจะเท่ากับ trigger 1กับบวกอีก 1,000 ได้แล้วก็จะมีตัวเก็บครับไอเดียใส่เต็มเพราะว่าเวลาลงปุ๊บ มันถ้า Vanguard เราติดชื่อ Regalia นะครับเก็บ Regalia จากใน drop 2ใบเข้า soul ไปเลยแล้วมันบวก 3,000 นะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราจะใส่เป็นของเก่าเพราะว่ามันมีผลกับการเล่น soul blast มากกว่านะครับแล้วมันติด Regalia ก็คือนอนเวลา soul blast นอนออกปุ๊บมันจะบวก 5,000 ให้ van แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือตัวของ Apple ทองคำเวลาถูก soul blast ออกเป็นค่า cost หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ van เราตีฮิตจะได้จั่วเกมนี้มันตีฮิตง่ายมันก็เลยได้จั่วกันง่ายแล้วก็อ่ะอันนี้อย่างละ3นะ3 3 3 3อันนี้เป็น manage เอาเองก็ได้ครับอาจจะใส่นอนน้อยหน่อยหรือไงก็ได้ทีนี้พอมาดูที่เกรด3เนี่ยมันจะกินที่ด้วยฮิวนะครับไป4ใบแต่เอาจริงๆมันจะมีอยู่โซนหนึ่งที่มันไม่จำเป็นต้องใส่หรือถ้ามีก็ใส่ก็ได้ก็คืออิกดาซิลเราใส่อิกดาซิลไว้2ใบนะครับแต่ว่าอิกดาซิลมันเป็น triple ถ้าใครไม่ได้เปิดได้หรือว่าตอนนั้นอ่ะ blah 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 มาเนี่ยก็เลยแบบถึงบอกว่าไม่ได้ recommend ขนาดนั้นหลักๆมันอยู่ที่แองเจลิก้าพอแองเจลิก้าเนี่ยมันต้องใส่เต็ม4มันเป็นฐานนะครับแล้วก็จะมีตัวรองที่เอามาเล่นกับตัวนี้ก็ได้นะครับเวลาเอาตัวนี้ไปทิ้ง cross stride เนี่ย van เรามันจะบวกหมื่นมันจะปั๊มพลังให้ van ได้ด้วยจะใส่นี่สีก็ได้เราจะใส่คีไว้ใบหนึ่งครับก็ เป็นใส่ขำๆนะครับเป็น surprise shot แต่ว่าทีนี้จะใส่เนี่ยเป็นดอหมดก็ได้เช่นกันนะครับแล้วแต่ทีนี้เอาจริงๆในโซนของ stride เนี่ยพูดยากมากเพราะว่าส่วนตัวเล่นไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านมันก็จะเริ่มที่ฮาร์โมนิกเมสยากับซีบีนะครับสองตัวนี้มันใส่อยู่แล้วการ stride ไม่ได้นะครับการสกูจน stride ไม่ได้กับ เอาฮิวขึ้นมือนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ย มันจะมี มิโนวาไม่ต้องเต็มขนาดนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือเราอวยล้วนๆหลักๆเนี่ยที่เต็มคืออูดครับอูสหรือ อูสเนี่ยมันจะมีเทคเมื่อลงมาในช่องเมื่อ stride ลงมาเนี่ยถ้า hard อ่ะมันเป็น Regalia counter blast 1แล้วก็ หงายตัวมันเองก็คือต้องใช้2ใช้4ใบอ่ะมันใช้ได้แค่2รอบเท่านั้นเอา Regalia จาก drop zone ทั้งหมดยัดเข้าสู่ soul หมดเลยแล้วมันจะได้รับ text soul 6บวกหมื่นบวกคีจนจบ turn ก็คือ text เนี้ยมันไม่ได้บังคับเป็น once per turn ถ้าเรามี soul 12อ่ะ หรือว่าเรา soul ออกมา6ก่อนแล้วเราลงแล้วเราเก็บของเข้าไปใหม่แล้ว soul ออกมาใหม่ได้อ่ะมันก็จะบวกหมื่นบวกคีบวกหมื่นบวกคีอย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็จะมีมิโนวาใหม่4ใบนะอันนี้คือเราใส่แบบอวยจริงๆคู่เดียวก็เล่นได้นะครับไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้จริงๆเล่นอูดเยอะๆเล่นมิโนวาไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วก็จะมีตัวที่เป็นของ Regalia ตัวที่เป็น triple rare ในชุดเอาจริงๆตัวที่แทบไม่ได้ใช้เลยส่วนตัวคือ stride แรกกูกดอูดก่อนเลยนะครับแล้วก็จะมีดิมิเตอร์นะดิมิเตอร์ก็ใส่ไว้ให้มันเป็น Regalia ให้หมดนั่นแหละนะครับวิธีการเล่นของมันจริงๆต้องบอกก่อนว่า แอตโตไม่ได้เล่นมันในสายที่เอา stride มิโนวามาเล่นเท่าไหร่อย่างที่เราพูดไปว่าเราเล่นอูสเยอะกว่า นะครับคือพอเราเล่นจริงๆอ่ะมันขึ้นปุ๊บมันก็ ride ขึ้น1 2 3ประมาณเกรด2ให้เป็นนอนหรือว่าเป็นแอปเปิลทองคำใน soul ก็ได้พอเราขึ้นฐานแองเจลิก้าได้แอตโตหลักๆจะ stride แรกเป็นอูสเลยนะครับพอเรา stride เป็นอูสมาเสร็จปุ๊บเนี่ย จริงๆถ้าจะ stride เป็นอูสเนี่ยมันอาจจะต้องดูช็อตว่าเราเริ่มหลังถามว่าทำไมเราถึงต้องเริ่มหลังเพราะว่าถ้าเราเริ่มก่อนเราขึ้น3ก่อนอ่ะเราจะกดเทคตัวเริ่มแล้วมัน Forerunner เข้าไปเลยก็จะ ride เป็นเกรด1 2จะมีอยู่2ใบใน soul ถูกปะแล้วก็ไอใบเนี้ยมันจะทำให้ soul เราอ่ะขึ้น3นะครับแล้วก็ ใน drop จะมีอีก2ก็คือเอาง่ายๆก็คือมันจะมี ไอเนี้ยขออภัยมันเข้า soul 1เป็น4ใน drop จะมีอีก2เป็น6มันจะใช้อูดได้พอดีเวลา stride ลงอูดมาถ้าเราแบบ stride ที่หลังอ่ะมันลงมามันจะเป็น6พอดีนะครับและจริงๆอ่ะเวลาเล่นอ่ะ <coughs> ขออภัย ในช่วงเกรด2อะไรเงี้ยถ้าโปรยบอร์ดพวกนอนพวกอะไรลงไปได้ให้โปรยลงไปตีเลยช่างมันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพราะมันตีตายสุดท้ายเดี๋ยวมันก็กลายเป็น soul ให้เราอยู่ดีนะครับ อันเนี้ยในกรณีที่เราเริ่มหลัง เรา เริ่มหลังเราจะ stride เป็นอูสมันจะง่ายกว่าแต่ถ้าเริ่มแรกล่ะมัน stride เป็นอูสได้ไหม มันได้แต่ว่าพอเล่นจริงๆอ่ะมันอาจจะต้องมีการโปรยมือแล้วก็เก็บของค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าอย่างเอาแองเจลิก้ามาเล่นเพราะแองเจลิก้าเองอะเวลาลงมาอย่างเงี้ย มันเอาNo trigger จากใน drop zone เข้าสู่ soul แล้วก็จั่วการ์ดคือมันดีไหมมันดีแหละแต่ว่า ปัญหาคือว่า มันเก็บได้ไม่สุดมันทำให้ soul มันมีได้ไม่สุดขนาดนั้นถ้าเราเริ่มก่อนข้อดีของการเริ่มก่อนเหรอก็แค่เริ่มก่อนจริงๆคือ deck นี้เริ่มหลังค่อนข้างดีและที่แอตโตเล่นกดอูด ไปเลยตั้งแต่ stride แรกถ้าเราเริ่มหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเริ่มก่อน stride ทีหลังอย่างเงี้ย มันคือปกติอะถ้าเราขึ้นเกรด3อะ หลักๆเนี่ยเราก็จะมีอยู่ประมาณ2 dam 3 dam กันอยู่แล้วพอเรามี2 dam 3 dam กันอะ ถ้าเรากดอูดได้2ครั้งสมมุติว่าเราลงมาปุ๊บหงายเขาได้ blast 1หงายดูดเข้า soul หมดเรา soul blast ออกมา6ถูกไหมพอ soul blast 6เสร็จปุ๊บ ถ้าเรามีตัวเก็บอย่างเกรด2ลงมาปุ๊บสูบเข้าไปสูบเข้าไป แล้วมันมี soul พอที่เหลือ6อ่ะมันก็สามารถได้อีกหมื่นอีกคิมันจะกลายเป็นว่าตี 46,000 2 3 คิ ถ้าเกิดเขาไม่มีตัวกันใน turn นั้นอ่ะ เขาจะโดนไปเลย 46,000 3 คิแล้วมันจะดัน dam ขึ้นไปสูงๆเลยแล้ว มันจะทำให้เขาอ่ะไปเบรกที่5 dam เร็วมันคือมันมี2อย่างมันไม่ทำให้เขาเบรกที่5 dam เร็วมันก็จะทำให้เขา ไป ในช่วงที่กดดันที่สุดก็คือเขาต้องกาดตรงนั้นเร็วหรืออีกอย่างหนึ่ง เขาก็ตายตายไปเลยนะครับ คือมันมีนะ เวลาถ้าเรากดท่าประมาณนี้ปุ๊บ แล้วเขายังไม่มีอะไรป้องกันจริงๆ เขาซวยจริงๆ ไม่มีอะไรป้องกันอ่ะ มันก็จะไหลตาย เพราะว่าเอาจริงๆ พวก Q trigger มันการ์ดไม่อยู่ Q trigger มัน shield มันแค่15,000อูสมันตีทีนึงมันตีที46,000อย่างเงี้ย มันต้องใช้โอ้โห กี่ใบอะยืน11,000การ์ดมา26,000มันการ์ดไม่พอหรอกการ์ด3ใบ ถ้าไม่มี PG ก็ตายอ่ะนะครับ มันก็คือมันค่อนข้างจะเป็นช็อตหลอกแดกได้ดีพอสมควร ทีนี้ในสนามมันถามว่าต้องมีอะไรมั่งการเล่นขึ้น1 2 3จริงๆไม่ต้องมีอะไรครับ มีอะไรก็เล่นๆไปเถอะนะ เพราะว่าหลักๆเนี่ย มันจะมีแค่เซตไอเกรดหนึ่งพวกนี้เอามาลงข้างหลังเพื่อเก็บของแค่นั้นเอง ที่เหลือจะไม่มีอะไรมันเก็บของกลับเข้า deck เพื่อ deck มันเล่นต่อได้แค่นั้นเอง ทีนี้อยากให้รู้อย่างหนึ่งครับในการเล่นอูสพอมันลากยาวไปถึงปลายเกมนะครับ หรือว่าหลังจากเล่นอูสไปแล้วเนี่ย ข้อเสียอย่างหนึ่งหลักๆ เลยของ deck นี้คือมันแทบเล่นมิโนวาไม่ได้เลย ถ้าอยากให้ดูที่ skill มิโนวานิดหนึ่ง skill บนมิโนวาเพอ soul blast 3เพื่อมันบวกหมื่นแล้วก็ได้เทคบวกจั่วหนึ่งเมื่ออยู่ในโจมตีจั่วหนึ่งบวกได้แต่ว่า text gen break 3มันต้อง soul blast อีก6เพื่อ ทิ้งการ์ด แล้วก็ทิ้งการ์ดจากบนมือเพื่อให้ Regalia ทุกตัว stand ได้-3นะครับ คือ เอาเข้าจริงๆอ่ะมัน soul 9ใน turn เดียวนะครับ พอมัน soul 9ใน turn เดียวอ่ะ ถ้าอูดกดจนหมด max อ่ะ กดแบบกดเข้ากดออกกดเข้ากดออกไปปุ๊บพอเรา stride ลงมาใหม่เงี้ย อย่างตัวของแองเจลิก้าเวลา stride มา มันเปิด4เอาเข้า soul ใบเดียวเองนะครับ มันก็อาจจะต้องแบบเก็บของที่เอาไว้ทำ soul charge หรือว่าตอนอูดเก็บอาจจะต้องกดไม่สุดถ้าเราจะใช้ skill มิโนวานะครับ ก็ให้ไปเลือกเอาในช่วงกลางเกมว่าเราจะเฮ้ย stride ต่อไปเราใช้มิโนวาหรือเปล่า หรือรู้สึกว่าเฮ้ยกดอูดตอนนี้อาจจะมีผลที่ดีกว่าเขา3 dam อาจจะเป็นตายไปเลยก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปวัดใจเอาก็ได้ trigger เราลืมบอก trigger มันจะเป็น draw 8 cri 1 heal 4นะครับโอเค ประมาณนี้สำหรับ deck นี้เนาะถ้าพูดผิดพลาดยังไงขออภัยนิดนึงครับ แล้วก็สไตล์จะไม่ได้แบบทั่วไปนะ อาจจะเป็นสไตล์เฉพาะตัวนิดนึงนะครับ เล่นกวนส้นตีนนิดนึง ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้ ชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรา อยากสนับสนุนเราผมเพียงเดือน35 บาท สามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ฝากแฟนเพจเช่นเคยครับVFT by TRAP Channel นะครับ แล้วก็ในช่องเรามีช่อง Special Thanks สามารถ donate ให้กันได้วันนี้ไปละ สวัสดีครับ